อนาคตยังมาไม่ถึง เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยแต่สิ่งที่มันยับยั้ง แล้วก็ดึงไว้ไม่ได้ก็หมายถึงว่าอายุไขของสัตว์โลกเนี่ยนะ อายุไขของสัตว์โลก กาลเวลากลืนกินชีวิตสรรพสัตว์ กลืนกินอยู่ล่ำไป เราจะตื่น รู้ตัวอยู่ เราจะตื่นขึ้นมาจะยืนเดินนั่งนอนทำอะไรอยู่ก็ช่างเขาบอกว่ากาลเวลา กลืนกินชีวิตสรรพสัตว์ทีนี้ ก็นี่ก็ ก็ธรรมะนั่นเอง ธรรมะไม่ได้มากนะ แต่คนไม่ได้ใส่ใจเอามาคิดข้อห้ามคือศีล ท่านบอกทำจิตให้สงบด้วยการทำสมาธิ สมาธิสงบแล้ว ก็ให้เกิดปัญญา ปัญญาก็มารอบรู้กับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ไปรอบรู้คนอื่นนะรอบรู้ตัวเองเท่านั้นนะคนอื่นไม่ต้องไปตามดู ก็มันคำว่ากาลเวลากลืนกิน ชีวิตสรรพสัตว์